วัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในสดุดีบทที่90นะครับข้อ12ถึง17ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าขอวิงวอนเพราะชีวิตสั้นนักในบทที่90ข้อ7ถึง11นั้นได้พูดถึงว่าพระพิโรธของพระเจ้านั้นเมื่ออยู่กับเราเนี่ยนะครับมนุษย์จึงจะมีชีวิตที่สั้นแต่ว่าเราก็สามารถจะวิงวอนต่อพระเจ้าได้ท่านเองบอกว่า70หรือ80เดี๋ยวก็ต้องจากไปแล้วแต่ขอบคุณพระเจ้าครับท่านขออะไรจากชีวิตที่พระเจ้ากำหนดให้สั้นเราจะมีการมาดูด้วยกันจากตอนนี้ขอทรงสอนข้าพระองค์ให้นับวันของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีจิตใจที่มีปัญญา ข้าแต่พระเจ้าขอทรงหันมาเถิดพระเจ้าข้าอย่าลือยังอีกนานเท่าใดขอทรงมีความสงสารบรรดาผู้ใช้ของพระองค์ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอิ่มในเวลาเช้าด้วยความรักมั่นคงของพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้เปรมปรีและยินดีตลอดวันเวลาของข้าพระองค์ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยินดีให้มากวันเท่ากับที่พระองค์ได้ทรงให้ข้าพหลายทุกข์ยากนั้นและมากปีเท่ากับที่ข้าพระองค์ได้ประสบการณ์ร้ายขอให้พระราชกิจของพระองค์ปรากฏแก่ผู้รับใช้ของพระองค์และให้ความรุ่งโรจน์ของพระองค์ปรากฏแก่ลูกหลานขอความโปรดปรานของพระองค์อยู่เหนือข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงสถาปนาหัตถกิจของข้าพระองค์เหนือข้าพระองค์ทั้งหลายพระเจ้าข้าขอพระองค์ทรงสถาปนาหัตถกิจของข้าพระองค์ทั้งหลายตอนนี้กำลังพูดถึง3อย่างด้วยกันที่เป็นคำวิงวอนเมื่อรู้ว่าชีวิตเขาสั้นนักนะครับอันที่1ก็คือขอให้นับวันเวลาที่เหลืออยู่ในข้อที่10ได้พูดชัดเจนบอกว่าขอทรงนับวันเวลาให้ข้าพระองค์นับวันเวลาเพื่อจิตใจจะมีปัญญาทำไมเป็นอย่างนั้นครับอย่างที่บอกแล้วนะครับกำหนดปีของเรา70-80 พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าที่เราจะมีปัญญานั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะเรียนเก่งขึ้นไม่ใช่นะครับแต่เราจะมีปัญญาทำตามพระทัยของพระเจ้ารู้ว่าวันเวลาในโลกนี้สั้นนักดังนั้นเองเราจะไม่ไปจมปลักกับอะไร นะครับถ้า 70-80 เนี่ยนะครับผมก็น่าจะเหลือไม่ถึง10 ปีแล้วนะครับถ้า70นะฮะแต่ถ้า80ก็10กว่าปีนะฮะมันสั้นจริงๆครับแต่ก็ตามพระคัมภีร์สอนบอกว่าให้เราเองนั้นอย่าไปติดยึดกับอย่างอื่นครับให้นับวันเวลาของตัวเองนับวันที่เหลืออยู่นะครับให้รู้ว่าเหลือสั้นนักแต่ใช้มันเป็นประโยชน์ครับข้อ12บอกว่าขอทรงสอนให้นับวันของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์หลายจะมีจิตใจที่มีปัญญาในที่นี้ยิ่งเราเข้าใจความจำกัดของชีวิตเราจะยิ่งมีปัญญามากขึ้นเอาละครับนั่นคืออันที่1ขอให้ข้าพระองค์หลายนับวันที่เหลืออยู่อันที่2ครับขอโปรดให้อิ่มด้วยความรักของพระองค์วันเวลาจะเหลืออีกนานเท่าไหร่ไม่ใช่สำคัญที่สุดแต่อิ่มตอนเช้าด้วยความรักของพระองค์เพื่อตลอดวันจะเต็มไปด้วยพระพรเขาบอกว่าหันมาเถิดพระเจ้าข้าในข้อ13ขอสงสารข้าพระองค์ ข้อ14ขอให้ข้าพหลายอิ่มในเวลาเช้าด้วยความรักของพระองค์ซึ่งจากพระคัมภีร์ตรงนี้คำว่าอิ่มในเวลาเช้านั้นหมายถึงหลายความหมายด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือวัยรุ่นขณะที่เป็นอยู่ในวัยรุ่นวัยเด็กขอให้อิ่มด้วยเวลาของพระเจ้าเพื่อวันเวลาที่เหลืออยู่ในเวลาชะกันเวลาชราก็จะได้มีชีวิตที่เต็มไปด้วยพระพรอีกประเภทหนึ่งก็คืออิ่มในเวลาที่เริ่มต้นรู้จักพระเจ้าแล้วก็ยังเหลืออยู่อีกเท่าไหร่ก็จะได้มีความสุขต่อไป ขอหนุนใจเราทั้งหลายนะครับว่าพระพิโรธของพระเจ้านั้นน่ากลัวแต่เราขอบคุณพระเจ้าที่เราสามารถอิ่มกับความรักของพระเจ้าและเมื่อเราดำเนินชีวิตตามพระทัยของพระเจ้ามันก็จะไม่ดูน่ากลัวอะไรครับเพราะพระเจ้าพอพระทัยที่จะอวยพรเราเมื่อเราเองนั้นเดินไปกับความรักของพระเจ้าอันที่3ครับขอประทานความสำเร็จจะสังเกตในข้อที่ 16-17 ได้พูดถึงว่าขอราชกิจของพระองค์ปรากฏแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ให้ความรุ่งโรจน์ของพระองค์ปรากฏแก่ลูกหลานเขาขอพึ่งในราชกิจของพระเจ้าเขาขอพึ่งในฤทธิอำนาจของพระเจ้าเขารู้ดีว่าความสำเร็จในชีวิตนั้นเกิดขึ้นโดยพระเจ้าเหลืออยู่กี่ปีไม่ทราบแต่ขอให้เวลาที่เหลืออยู่นั้นทำให้งานนั้นสำเร็จเหลืออยู่กี่ปีนั้นขอให้งานที่พระเจ้ามอบหมายนั้นให้เสร็จ ในข้อ 17 บอกว่าขอโปรดปรานข้าพระองค์ทั้งหลายขอสถาปนาหัตถกิจย้ำถึง2ครั้งนะครับขอสถาปนาหัตถกิจของพระองค์นะครับซึ่งหมายความว่าขอให้งานที่เราทำนั้นเป็นงานที่มั่นคงอยู่ขอบคุณพระเจ้าครับตอนเริ่มต้นที่พระเจ้าทรงเรียกเราในยอห์นบทที่15ข้อ16บอกว่าพระเจ้าทรงแต่งตั้งเราให้ไปเกิดผลและผลของเราตั้งมั่นอยู่ซึ่งหมายถึงว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้งานของเราทำในโลกนี้และจบในโลกนี้แต่พระองค์ต้องการให้งานของเรา จากโลกนี้ไปยังอยู่นิรันดรดังนั้นเองมันเป็นคำอธิษฐานว่าพระองค์เจ้าข้าให้นับวันที่เหลืออยู่อิ่มด้วยความรักของพระเจ้าและงานทุกอย่างที่พระเจ้าให้ทำนั้นยังสำเร็จผลในโลกนี้และไปถึงโลกหน้าข้าแต่พระเยซูคริสต์ขอพระองค์เจ้าอวยพรของหลาย ที่จะวิงวอนพระองค์ในขณะที่ของหลายนั้นมีชีวิตที่สั้นนักขอบคุณพระเจ้าที่แม้พระพิโรธพระองค์จะดูน่ากลัวแต่ของหลายสามารถจะขอให้ชีวิตที่เหลืออยู่นั้นเป็นพรได้ให้ของหลายนับวันตระหนักเสมอว่าของหลายไม่ได้อยู่นานและยิ่งกว่านั้นให้อิ่มด้วยความรักของพระองค์และให้งานที่พระองค์ได้ทรงมอบหมายนั้นสำเร็จผลอธิษฐานในกันในนามพระเยซูเจ้าอาเมนใช่พรครับ